สวัสดีค่ะ มาฟังดวงคุณที่เกิดในวันพุธกลางวัน มาฟังซิว่าทิศมงคลและทิศต้องห้ามของคุณคือทิศไหน รวมไปถึงวิธีการเสริมดวงของคุณด้วยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่หวานด้วยนะคะ ลักษณะของคุณที่เกิดในวันพุธกลางวันทั้งหญิงและชาย คุณเป็นคนใจดี มีเสน่ห์ พูดเก่ง รอบรู้หลายเรื่อง ขยัน หมั่นเพียร พูดจาตรงไปตรงมา กล้าได้กล้าเสีย ถ้าเป็นผู้หญิงคบคนที่ด้อยกว่า เขาจะทำให้คุณเดือดร้อน ควรคบคนที่สูงสักกว่าถึงจะเป็นผลดี คุณต้องระวังในเรื่องของความใจร้อน ใจเร็ว มักง่าย ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง ระวังคำพูดที่เฉียบขาดเผ็ดร้อน หรือพูดอะไรโดยที่ไม่คิด จะทำให้ตัวเองเดือดร้อน บางครั้งพูดขอให้เอาชนะอีกฝ่ายให้ได้ พูดเพื่อให้สะใจจะทำร้ายคุณเองค่ะ คุณเป็นคนหาเงินเก่ง ใช้เก่งด้วย เก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ค่ะ หากซื้อเก็บเป็นทรัพย์สินจะยั่งยืน หรือซื้อเป็นกองทุนระยะยาว เงินออมระยะยาวจะส่งผลดี คุณไปอยู่ที่ไหนก็ไม่อับจน จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ ค้ำชูไม่ได้ขาด มีโอกาสที่คุณจะร่ำรวยได้เพราะความขยัน เพราะคำพูดของตัวคุณเอง รวมไปถึงการคบคนด้วย ความรักมักอาภัพ คุณมักจะน้อยใจที่ทำดีกับคนรักหรือเพื่อนฝูงแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณ หรือบางครั้งคุณอาจจะพูดมากเกินไป คิดมากเกินไป จนทำให้เพื่อนฝูงหรือเพื่อนสนิททั้งหลาย ถอยห่างไม่อยากเข้าใกล้ รวมไปถึงคนรักด้วยนะ ทิศมงคลของคุณคือ หนึ่ง ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ควรตั้งประตูรั้ว ประตูบ้าน ห้องนอน หันหัวนอนไปทางทิศนี้ หากจะเก็บทรัพย์สินหรือตั้งโต๊ะเก็บเงิน ก็ควรอยู่ทิศนี้ด้วย จะเจริญรุ่งเรือง สอง ทิศตะวันออก ให้จัดตั้งทิศห้องพระ หิ้งพระ โต๊ะหมู่บูชาพระ หรือหันหน้าพระไปทางทิศนี้ก็จะดีมากด้วย ทิศที่สาม ทิศตะวันตก ตั้งประตูรั้วหรือประตูบ้านได้ หรือจะหันหน้าบ้านไปทางทิศนี้ได้ก็ยิ่งก่อให้เกิดโชคลาภค่ะ ส่วนทิศที่ต้องห้ามสำหรับคุณคือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ วิธีเสริมดวงของคุณ คุณควรจะหาพระพุทธรูปประจำวันเกิดของคุณเอง จะองค์เล็กหรือองค์ใหญ่ก็ได้ มาตั้งไว้บูชาเป็นพระพุทธรูปประจำตัว จะใส่ในหิ้งพระหรือจะห้อยคอก็ได้ เพื่อเป็นสิริมงคล ก่อให้เกิดความคล่องตัวในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี พระประจำวันของคุณคือ พระปางอุ้มบาท เป็นพระพุทธรูปปางยืน พระหัตถ์ทั้งสองอยู่ในอิริยาบถอุ้มบาท เตือนสติให้คนวันพุธกลางวันที่ทำคุณคนไม่ขึ้น ว่าอย่าไปใส่ใจ หากไม่มีคนเห็นคุณค่าที่เราทำ ขอให้ทำความดีตามหน้าที่โดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะ คาถาบูชาดวงของคุณคือ คาถาพระนารายณ์เคลื่อนสมุทร มีมาตั้งแต่ครั้งโบราณ พุทธคุณก่อให้เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัย ก่อให้เกิดความสุขความเจริญ ลาภผลเงินทองงอกเงย ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่อง ปิสัมระโลปุสัตพุทธ ท่อง สิบเจ็ด จบ หรือภาวนาบ่อยๆ จะดีมากค่ะ หลังจากสวดบูชาพระบูชาดวงแล้ว ให้สวดบูชาเทพพระพุธด้วย ถือว่าเป็นเทพประจำวันเกิด เพื่อให้ระงับความทุกโศก บรรเทาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โดยกล่าวว่า อิติปิโสภควา พระพุทธจะมัสสมิงจะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม ทุกครั้งที่ทำบุญ สวดมนต์ ให้อุทิศบุญกุศล แผ่บุญให้เทพพระพุทธด้วย จะก่อให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตของคุณยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ